สวัสดีค่ะ โอ้ย โอ้ย ปวดท้องอ่ะ ไม่ได้ ขี้มาหลายวัน <laughs> วันนี้เดี๋ยวเรากลับมารีวิวกันอีกครั้งหนึ่งนะจ๊ะ ก็ในส่วนของเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ product ใหม่นะจ๊ะ รีวิวเอง no sponsor ใดๆทั้งสิ้นเนาะสำหรับในส่วนของบีทาเก้น ที่เป็นชาหมักอ่ะเขาบอกว่ากินแล้วเรียกขี้กินแล้วขี้แตกกินแล้ว ปวดห้องน้ำเลย เดี๋ยวเราไม่รู้ว่าที่สาขาเนี้ยมีไหมเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีไหมแล้วกินรสชาติแบบไหน แล้วเราจะติดตามผลเลยว่ากินแล้วเราจะขี้แตกจริงไหมมาดูเลย ไม่มีอ่ะ เดี๋ยวเราไปถามพนักงานกันมันชื่อชาหมักอะไรใช่ไหม ใช่ไหม ไป เอาทางไหนทางไหนทางนี้ บีทาเก้นที่เป็นชาหมักมีไหมฮะ ยังไม่มีใช่ไหม โอเคโอเค ขอบคุณครับยังไม่มีเนาะ เดี๋ยวเราต้องไปเซเว่นอื่น เพื่อหานะจ๊ะให้ได้ อ่ะเดี๋ยวมาเซเว่นที่สองกันเอ้ยเซเว่นแรกดิเมื่อกี้เป็นมินิบิ๊กซี เจอแล้วจ้า ชาหมักบีทาเก้น รส original เธอกินไหมตกลง ไม่กินคนเดียวเหรอ
ไม่เคย อืม
โอเคได้แล้วนะจ๊ะ
ก็เหลืออยู่ขวดเดียวไง
อ๋อ มีอยู่ขวดเดียวทั้งเซเว่นด้วยจ้าเดี๋ยวเรากินคืนนี้เหรอ เดี๋ยวฉัน
กินตอนเช้า
ไม่สิ
เพราะมันมีระบบการขับถ่าย
ก็กินระหว่างขับรถเลยแล้วก็เดี๋ยวถ้าขี้แตกก็ค่อยลุกมาจ่ายตังค์กันจ้า
เออ นี่
ไม่ต้องค่ะ อ๋อรอไหมครับ คนเดียวที่บ้านเหรอ ฉันอยากกินฉันอยากชิมเลยอ่ะ
เออ เอากินเลยอ่ะ
เดี๋ยว
ซื้อแพมเพิร์สก่อนไหม
ขอถ่าย <laughs> ขอถ่ายเป็นภาพนิ่งก่อน อ่ะ ฉันจะมาชิมเลย เดี๋ยวอ่านให้ฟังก่อน ชาหมักบีทาเก้น คมบูชาเหรอ
เออ
คมบูชา มีจุลินทรีย์ไพรโอติกที่มีชีวิต
คงบูชาไหมอ่ะ
ก็คือเขาบอกว่าพอกินแล้วมันก็จะ ช่วยเรื่องขับถ่ายใช่ไหม
ช่วยเลยค่ะ ใช่
เดี๋ยวดูส่วนประกอบนิดนึง อ๋อ คอมบูชาก็คือผลิตจากน้ำชาอูหลง แล้วก็มีน้ำตาลมีฟรุกโตส
กูโค้ด กูโค้ด
ฟรุกโตส แล้วก็เขียนฟรุกโตส เธอจะคูโกสทำไมนี่ก็เขียนฟรุกโตส ฉันอ่านตามนี้ แล้วก็ อ๋อ อาจเป็นผลิตภัณฑ์ของนม ถ้าใครแพ้นมกินไม่ได้นะจ๊ะ มา ดมกลิ่นก่อน อ๋อ กลิ่นแบบน้ำชาเลยอ่ะเธอ ได้แล้วได้แล้วจ้า
เขาบอกต้องกินทีเดียวหมดขวด
กินทีเดียวหมดเลยเหรอ
เออมันถึงจะเห็นผล
กินแล้วนะ
กินเลย อย่าหยุดหายใจด้วยต้องกินทีเดียวให้หมดเลย อ่ะแบบนี้ไม่ได้ผล
โออิชิสีส้มอ่ะ ไม่ใช่ โออิชิสีเหลืองอ่ะ ก็คือเป็นน้ำชาแล้วก็มีความเปรี้ยวเหมือนเปรี้ยวมะนาว เป็นชาหมัก เหมือนโออิชิเลยเนาะ เพื่อคอนเทนต์ เพื่อยอดวิว หมดแล้วจ้า เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเช้า
มาดูกัน
เราจะมาดูว่าเราจะขรี้แตกไหมนะจ๊ะ พอดีปกติก็เป็นคนที่ ธาตุแข็งอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าได้พวกกาแฟชาเขียว ก็มีขี้แตกบ้างอะไรบ้าง กลับบ้านเถอะเสียงรถดังมา Morning จ้า หน้าสดมากพีชีพเวอร์นะจ๊ะ อัปเดตตอนนี้เป็นเวลา 8 โมงเช้า ที่เรากินไปเมื่อคืนนะชาหมัก นะ ตอน 2 ทุ่มกว่าๆที่กินหน้าเซเว่นใช่ไหมครับ ก็ ไม่ขี้อ่ะ แสดงว่าไม่เหมาะกับคน <laughs> ที่แบบธาตุแข็งอย่างเราคือเอาไม่อยู่ หมายถึงว่าที่เขาเคลมหรือว่าคนที่รีวิวเยอะๆว่ากินกลางคืน กินคืนนี้ขี้รุ่งเช้าอะไรแบบเนี้ยนะจ๊ะก็ สำหรับเราที่เป็นคนธาตุแข็งก็ ไม่ขี้นะ ไม่ได้ขี้แตกรู้สึกว่าปวดท้องหรือว่าขี้อะไรไม่มีเลย อันนี้รีวิวโดยความเป็นจริงเลยนะจ๊ะก็ รู้สึกว่า กินเพื่อความสดชื่นแล้วกันนะจ๊ะก็ ถ้าคนที่อยากถ่ายจริงๆก็ควร ก็เหมือนรู้อะแบบเขาเรียกอะไรนะอาหารทั้งห้าหมู่นะก็กินพวกผักพวกกากใยพวกผลไม้อะไรก็ได้ให้มันขับถ่ายใช่ไหมครับแล้วก็ ถ้าจะให้กินแบบนี้เพื่อขี้ก็ <laughs> ไม่ขี้นะครับแต่ว่านี่ไม่มีใครบังคับเนาะก็ให้ทำตามรีวิวก็คือเราแค่อยากกินว่ากินแล้วมันจะถ่ายง่ายไหมแต่สำหรับบางคนที่อาจจะธาตุอ่อนหรือกินแล้วถ่ายก็อันนั้นดีไปนะจ๊ะก็จะบอกว่าคนที่ถ่ายประจำมันก็จะรู้สึกดีต่อสุขภาพมากกว่านะจ๊ะนั้นก็เอามาฝากทุกคนกันในรีวิวโอ้โหหน้าไม่ไหวหัวไม่ไหวแล้วนะจ๊ะวันนี้ไปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะจ๊ะแล้วก็ติดตามรีวิวจ้างงานได้เพจ Golffreedom นะจ๊ะโฆษณาลูกค้าสปอนเซอร์ทุกคนที่เข้าขอบคุณมากๆเลยนะจ๊ะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย